เอายังไงครับยังไหวไหมในสนามไหวบ้างไหวบ้างไหวไหมครับ ยังไหวไปต่อซิต่อมือต่อนะครับ ไปที่รอบต่อไปครับคือบัตรทองก่อนนะรอสักครู่รอสักครู่นะครับ เย้ ยินดีต้อนรับสู่จะได้ไปกี้ก้อยครับรอบนี้ครับ
ล้วงก่อนนะครับล้วงออกมาอีกครั้ง ล้วงออกมาอีกครั้ง ล้วงเองนะสี่ตัวข้างล่างจ้า เลขต่อไปครับ หมายเลข2หมายเลข2ตัวเดียวหลักเดียวเลข2วางได้หลายตัวเด้อไม่ใช่วางตัวเดียวนะวางได้หลายตัวเลยหมายเลข2หมายเลข9 24หมายเลข2หมายเลข9หมายเลข24ไปต่อ อ่ะหนูล้วงวันสวยล้วงลูกขอให้หนูโชคดีจ้า สี่ตัวเดียวกันยกมือ เลขต่อไปครับ23ใครพิงใครโก ยกมือสูงๆพิงคนเดียวไม่ต้องแบ่งใครนะครับ23 13มีไหม เลขต่อไปครับมาแล้วครับได้หมายเลขอะไร หมายเลข13เงียบๆหมายเลข13เงียบๆหมายเลข13ยกมือสูงๆชูมือขึ้นชูมือขึ้นเลย เดี๋ยวไปตรวจรางวัลฮะหมายเลข13เร็วๆมีบ่ครับ ปิงบอหมายเลข2 9 13 23 24ใครปิงยกมือขึ้นเร็วไม่ยกมือไปต่อเลย เลขต่อไปครับหลวงออกมาเลยตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ ขอให้หนูโชคดีจ้า เลขที่ออก หมายเลข12มาอีกแล้ว12